สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อขอสีเฮ็ดแนวกิน เปิดแก๊สกัน นี่ แก๊สก็เปิดยากๆเนาะอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย มาเที่ยวอพาร์ตเมนต์สี่ห้าเดือนพุ่นละพี่น้องจังสิได้กลับมาอยู่เฮียน ใส่น้ำมันกันเด้อ น้ำมันกับน้ำมัน oil extra oil เนาะ พี่น้องเนาะข้อยก็สิเอาอันทอดปลา ทอดปลาแซลมอน แซลมอนซื้อมาเมื่อวานพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อได้ยินแต่เสียงนะจ๊ะเนาะ นี่ ปลาแซลมอน เออ เพราะว่าเขาก็หมักไว้เรียบร้อยนะพี่น้องหมักไว้เรียบร้อยบัดนี้ ข้อยก็สิได้เอามาทอด สองตอน สองตอนกับสิบเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ สองตอนกับสิบเหรียญเป็นประมาณนี้ โอเคจ้า ง่ายๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สิไป ปรุง อืม นี่ สิทอดปลาซะก่อน ทอดปลาแล้วก็จังสิอัน ทอดแนวกินบัดนี้ เดี๋ยวเอาช้อนมาไว้ใส่ปลาก่อน ส่งมาไว้ใส่ปลาเดี๋ยวเอาไว้กินเที่ยงเนาะพี่น้องบ่แม่นว่า ยามสิกินน่ะจังมาเฮ็ดข่อยบ่แม่นแนวนั้นข่อยบ่เอาข่อยขี้คร้าน ข่อยขี้คร้านเนาะพี่น้องเนาะข่อยเพราะว่าข่อยสิมักเฮ็ดแบบ แล้วแล้วเลยจังซี้นะบ่ได้มักเฮ็ดแบบ ฮอดเวลาสิกินแล้วจังสิมาปรุงจังสิมาเฮ็ดน่ะข่อยบ่เอาเพราะว่าข่อยขี้คร้าน ข่อยขี้คร้าน มันก็สิเป็นประมาณนั้น เพราะว่า ก็สิใส่อัน กล่องไว้ ยามเที่ยงตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิบโมงครึ่ง สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องกินง่ายๆนะจ๊ะเนาะ กินปลา โอ้โอ้โอ้ กินปลาตัว อัน กรอบนอกนุ่มในนะพี่น้องเนาะจะเป็นประมาณนี้กรอบนอกนุ่มในจะ เป็นเป็นประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้แหละจ้ะ อยากกลับไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งเพิ่นก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าข้อยนั่นข้อยกินอาหารบ้านเฮาดอกข้อยน่ะ กินมาหลายแล้วอาหารฝรั่งมันก็แค่นั้นล่ะมันก็บ่ค่อยแซ่บปลากินอยู่ปลาน่ะ อืม ปลาน่ะข่อยยังเฮ็ดบ่ทันได้เก่งพี่น้องอัน การเฮ็ดวิดีโอหยังนี่ข่อยยังบ่ทันได้เก่งอยู่เนาะ ข่อยก็สิเฮ็ดได้แต่จั่งซี้ล่ะข่อยก็ขอโทษได้หลายข่อยยังบ่ทันเก่งเดี๋ยวให้ข่อยที่เก่งๆขึ้นมาแหน่จักหน่อยเดี๋ยวข่อยก็สิเฮ็ดได้ดอก ข่อยมักข่อยเป็นคนมักเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินเองจั่งซี้นะมันมันสิแซ่บ แซ่บกว่าเราปรุงเองเรา ต้องการเองเราจั่งซี้นะ อยากหยังเราก็เฮ็ดเอาปรุงไปตามใจชอบ เพราะว่าอยู่เรือนบ่ได้กินชูรสนะพี่น้องก็เลยบ่ เอาไปกินร้านอาหารแหน่จักหน่อยล่ะมันอันนั้น เห็นบ่กรอบดีกรอบงาม ตัดครึ่งซะพี่น้องเพราะว่า ตัดครึ่งเห็นบ่ข้างในมันก็ยังสีแดงๆอยู่จักหน่อยนะ มันแดงตาอยู่จักหน่อย มันแผ่นยาวโหดนะพี่น้องเนาะ เอาประ เอาประมาณนี้ละจ้ะ ที่ แค่นี้ก็จบ นี่ค่ะก็เอาใส่กล่องเก็บไว้ได้อบัดพี่น้อง เลี่ยงเก็บไว้ นี่แหละ อืมประมาณนี้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเอาซีนลง สิผัดผัก ใส่น้ำกันนี่ล่ะพี่น้องมันจัง สิผัดผักก็ได้ อันนี้ก็อัน ซีนปลอมเด้อพี่น้องเด้อข่อยอันกินเจกัน กินเจแต่ว่าก็กินปลาอยู่นะผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเพราะว่านี่เฮาก็ซื้อมาอัน อันนั้น เอาซื้อมาเป็นแผ่นเนาะ อันนี้ก็สิบเอ็ดเหรียญพี่น้องแผ่นหนึ่งก็สิบเอ็ด อันอันนี้ละอันนี้สิบเอ็ดเหรียญที่ข่อยอันนี้อยู่นี่ คนอยู่นี่มันเป็นพวกบักทั่วบักหยังสิล่ะจ้ะ บ่แม่นซี้นดอกมันคือซี้นแต่ว่ามันบ่แม่นซี้นนะนะ ผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องดีก็ดีกับสุขภาพเฮาเด้อพี่น้อง ดีกับสุขภาพเฮา มันก็สิได้มาใส่ผักเนาะบัดพี่น้องเนาะ ใส่ผักลงไปโอ้โหหลาย ลงไปเลย เตรียมเสียบสุดก็อีกโดนเติบอยู่ เนาะ เดี๋ยวมันจะคลุกสิคักมา กระเด็นแตก ก็สิประมาณนี้พี่น้องถึงเวลาก็ เอามาอุ่นกินเอานะมันง่าย มันง่ายแต่แท้กับการ เฮ็ด แนวกินเดี๋ยวใส่น้ำร้อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้มันไหม้ก่อนสุก อืม ใส่น้ำมันอีกจักหน่อยนึง น้ำมัน น้ำมันนี่กินบ่อ้วนดอกจ้ะพี่น้อง ออละออย โอ้ย อืม บางก็สิใส่ รสดี ออร์แกนิกวันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่สารกันบูดบ่ได้ใส่ผงชูรสชูรสเนาะ อืมก็สิใส่ลงไป ประมาณนี้ มันมีขายอยู่ร้านอันนั้นดอกพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ว่าซั่น ใส่อีกจักหน่อย ย่านมันผักหลายย่านมันบ่นัว ก็ใส่อีกจักหน่อย ก็โอเคละบาดนี้ ใส่รสอันบ่แม่นรสดี ใส่เต้าหู้เอ้ยบ่แม่นอัน โอ้ยแม่ใหญ่นี่เราก็ปวงเด้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆมันก็จั่งซี้ ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะพี่น้องเนาะ อืม ซีอิ๊วขาวก็เรียบร้อยเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว มันก็สิมาคน คนให้ผักมันสุกให้ผักมันเข้ากันกับซี้นเนาะพี่น้องเนาะ อืมเกลือไป กับซี้นมื้อเช้านี่ข้อยก็ผัดอันผักคะน้านั่นล่ะ แต่ว่าข้อยฮ้องกะเพราอันนี้มันคนละอันพี่น้องนี่ให้พ่อใหญ่ บ่ได้ใส่พริกใส่หยังนะ มันก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดให้ผักเปื่อยที่บัดนี้ ก็สิเป็นประมาณนี้ เอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันปรุงตามใจเฮามัก พวกเต้าหงเต้าหู้หยังเนี่ยเอามาผัดใส่ผักใส่หยังนี่มันก็แซ่บพี่น้อง มันเป็นอาหารเจเนาะ นี่มันบางคนบ่ฮู้ก็สิว่าซี้นนะพี่น้องมันบ่แม่น บ่แม่นซี้นมันเป็น อาหารเทียมของปลอมพี่น้องของปลอม แต่ก็สิปล่อยมันเดือดนี่จักหน่อยนึง เดี๋ยวมันก็สิสุก มันก็เปียก เป็นไงแล้วก็สิใส่นั่นบ่ได้ ก็สิต้องใส่ อันนี้ให้เรา จักว่ามันอีหยัง แซ่บเว้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย อันนี้ก็สต๊อกสต๊อกเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่น้ำซุปมันล่ะแต่ว่ามันเหนียว มันวุ้นเหนียว กิน มันก็สิดีกับอันกระดูกกระเดี่ยวเฮานะ เป็นประมาณนี้ เราก็ เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มักเข้าครัว แต่ว่าก็กินการกินน่ะกินบ่เก่งพี่น้องแต่ว่ามักเฮ็ดแนวกินนั่นเฮ็ดเก่งโพด เฮ็ดเฮ็ดแนวกินเก่งแต่ว่าการกินโซ่น่ะกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้อยน่ะ กินบ่ได้โซ่ ถ้ากินโซ่ปุ๊บนี่ กินได้อยู่ดอกจักส่ำนี่ หมู่นั้นก็เหลือเบ้อข้อยก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากว่า มักกินก็ต้องกินให้ได้หลายๆเนาะข้อยกินบ่ได้ข้อยก็สิ มาเฮ็ดพวกผัดพวกอิหยังนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาไปเฮ็ดกินกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็ จักสิเฮ็ดอิหยัง การเฮ็ดกับข้าวกินมันก็แล้วแต่เราสิมักไผมักหวานมักเค็ม ใส่น้ำปูน้ำปลาน้ำตาลไป แล้วแต่มักรสชาติไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะข้อยก็คนดูดูทั้งคนทั้งเว้าพี่น้องเนี่ยประมาณเนี่ยเบิ่งติล่ะ เดี๋ยวเบิ่งไป ผ่อนไฟลงจักหน่อยก่อนพี่น้องอืม โอเคเลยได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเขาก็สิได้ปิดล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ผักเพิ่นเปื่อยจักหน่อยนึง เดี๋ยวถ้าผักเพิ่นเปื่อยแล้วก็ ก็พอนะพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้ มันมันมันเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องเห็นบ่น่ากินน่ากินพี่น้อง ก็มีแครอทก็มีอัน ผักกาด ผักกาดอันดอกขาวน่ะนะ เขาฮ้องหยังแล้วก็มีบักถั่วบักถั่วแขกนะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งเพิ่นมักบักถั่วแขกเนาะบ้านเฮาเนาะ ที่ปลูกขายทางเหนือน่ะเพิ่นปลูกหลายเพราะว่าบ้านเพิ่นมันหน้าหนาวมันปลูกได้เนาะ มันมักอากาศเย็นกว่าบักถั่วบักถั่วแขกเนี่ยเขียวๆเนี่ย มักอากาศเย็นพี่น้องถ้าอากาศเย็นเนี่ยปลูกงามโพดถ้าอากาศร้อนๆคืออีสานบ้านเฮานี่ แล้วเลยจบ ถ้าแม่นว่าคนไทยเพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าข้อยนั่นเว้าอีสาน มันมันมัน มันคล่องแคล่วกว่าภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ภาษาอังกฤษมันก็เว้าได้อยู่ดอกแต่ว่า อันมันหั้งบ่ได้เก่งภาษาอังกฤษก็ได้ก็เว้าได้น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ อันนั้น สิเว้าภาษาอังกฤษนำภาษาอีสานนำโอ้เสียสิมาบวกเข้ากันมันก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง อืมใกล้สิพอแล้วพี่น้อง ข้อยบ่มีต้นหอมใส่ดอก เพราะว่าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ รสชาติก็เข้มข้นอีหยังเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิโพสแล้ว ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็ร่วมกันก็ผัดแนวนี้ล่ะก็ ไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ อัน สาวอุบลอยู่ต่างแดนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อยากให้เฮ็ดหยังก็บอกเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันใดข้อยเฮ็ดได้ข้อยก็สิเฮ็ดอันใดข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็ก็สิบอกว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณค่ะ